เป็น Level 3 Award in Wines นะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนะครับ อันนี้ <coughs> นะครับ หนังสือก็จะหนากว่า Level 2 นะครับ เป็นอีก 1 เท่า นะครับ Level 3 เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Intermediate to Advanced นะกันนะครับ เป็น Intermediate to Advanced นะครับ ก็คือว่ามันจะมีเนื้อหาที่เหมือน Level 2 แต่อย่างที่บอกว่ามันจะ double เข้าไปนะครับ ในเรื่องของความเข้มข้นของเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็จะมี อะไรบ้างเนื้อหานะครับ ก็จะมี คราวนี้เขาจะเรียนเป็นประเทศแล้วนะครับ ไม่ใช่หลักเป็นพันองุ่นแล้ว จะเป็นประเทศว่าประเทศฝรั่งเศสนะครับ มีเขตการทำไวน์ไหนบ้างนะครับ แล้วแต่ละเขตมีสไตล์การทำไวน์อย่างไรนะครับ มีดินฟ้าอากาศอย่างไร มีชื่อของไวน์เฉพาะอย่างไร กฎของการทำไวน์นะครับ กฎของการตั้งชื่อไวน์ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในตัวเลเวล3นะครับ นอกจากนั้นก็จะเรียนเรื่องของการปลูกไวน์ที่มากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับกว่าเลเวล2นะครับ เรียนถึงไปขั้นว่าตั้งแต่เริ่มปลูกองุ่นเนี่ยเขาต้องเตรียมหน้าดินอย่างไร พันธุ์องุ่นที่ใช้นะครับ ต้องเป็นแบบไหนนะครับ การปลูกทำอย่างไรนะครับ วิธีการทำนะครับในโรงงานเนี่ยก็จะลึกมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่การเก็บเกี่ยวจนถึงบรรจุขวดนะครับ จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับเหมาะกับคนที่อยู่ในสายไวน์จริงจังแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานในภาคบริการเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นคนที่เป็น sommelier ที่แบบว่า advanced อีกหนึ่งขั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ที่ advanced อีกหนึ่งขั้น นะครับ หรือว่าจะเป็นคนขายไวน์นะครับ เป็นเซลล์ไวน์ก็ได้นะครับที่จะต้องมีความรู้ที่ค่อนข้าง advanced นะครับ หรือสำหรับคนที่ชอบดื่มจริง ๆ แล้วมีเวลาศึกษาเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะเหมือนกันนะครับ เวลาเรียนนะครับ อันนี้จะเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น class hour ประมาณ 30-40 ชั่วโมง นะครับ ก็จะเรียนทั้งหมดประมาณ 8 วัน <coughs> นะครับ 8 วัน แล้วก็ไวน์ที่ test ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 70-80 ตัวนะครับ 70-80 ตัว นะครับ ก็ นี่คือไวน์ที่จำนวนไวน์ที่ใช้เรียน แล้วก็ พูดถึงว่าถ้า อยากจะผ่านเลเวล3นี้ เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนเลเวล1กับเลเวล2ละนะครับ เลเวล3จะมีการสอบเป็นทั้ง multiple choice นะครับ แล้วก็เขียน นะครับเป็น short written answer exam นั่นคือ part ที่เราเรียกว่า theory หรือทฤษฎีเนาะ อีก part หนึ่งจะเป็น part blind tasting นะครับ หรือว่าเราชิมโดยที่เราไม่รู้ว่าไวน์แก้วนั้นมันคืออะไร และเราต้อง assess นะครับ เมื่อกี้ที่พูดไปนะครับว่ามีWSET เนี่ยเขาจะมีการทำการ test ในระบบการ testing ของตัวเอง จะสังเกตอย่างเรียกว่า3เนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราถ้าจะเรียนเนี่ยเราจะต้อง assess อย่างเป็นระบบ แล้วก็ต้องสอบนะครับในการเขียนนะครับคุณลักษณะของไวน์ตามโครงสร้างนี้นะครับ แล้วก็ต้องได้รับการตรวจถ้าผ่าน testing นะครับ 55%ผ่าน Theory 55%ก็จะผ่าน Level 3 นะครับ